สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจช่วยกันแชร์ด้วยนะครับหากมีโฆษณาแล้วไม่ยาวจนเกินไปอย่ากดข้ามโฆษณานะครับดูสักครู่ก็ยังดีครับจะได้เป็นแรงใจให้กับทางช่องด้วยนะครับแล้วส่งข้อความมาคุยกันนะครับขอบคุณมากครับ บุษบาแม่ม่ายหัวใจแกร่งตอนที่สองร้อยยี่สิบเก้าอินเดียอ่านโดยนุไอศูนย์ ที่บ้านหนุมานบุษบาบอกหนุมานว่าเธอดีใจที่เรื่องระหว่างนาอีมกับลูกชายจบลงด้วยดี หนุมานบอกบุษบาด้วยความเกรงใจว่าตำรวจลูกน้องเขาทวงว่าหลังแต่งงานหนุมานยังไม่ได้เลี้ยงพวกเขาเลยบุษบายิ้มแล้วถามหนุมานว่าจะจัดงานเลี้ยงลูกน้องเมื่อไรและมีกี่คน หนุมานบอกคืนนี้จำนวนคนคือทั้งหมดของสถานีตำรวจ Patiala บุษบาบอกไม่มีปัญหาเธอจัดการให้ได้ มินิพรีตและมิกกี้นั่งคุยกันที่บ้านนาอีมโดยมีชามมิ่งกับคาคิเชนจันนั่งอยู่ด้วย มิกกี้ทักว่าพรุ่งนี้เป็นวันเกิดมินิใช่ไหม มินิงงว่าเขารู้ได้อย่างไร มิกกี้ยิ้มแล้วพูดว่ามีแจ้งเตือนในโซเชียล มินิจึงร้องอ๋อพรีตถามว่าจะไปดูหนังหรือปาร์ตี้ดี มินิปฏิเสธเพราะพรุ่งนี้จะเริ่มสอบแล้วพวกเขาจึงตกลงจะปาร์ตี้กันหลังสอบเสร็จ มิกกี้บอกพวกเขาจะเป็นคนแรกที่อวยพรวันเกิดให้มินิ มินิบอกได้เลยให้โทรหาตอนเที่ยงคืนได้เลย มิกกี้จึงพูดขึ้นว่าจะโทรทำไมพวกเขาจะมาอวยพรด้วยตัวเองเลย พรีทแย้งว่าแม่ไม่ยอมให้เธอออกจากบ้านตอนดึกขนาดนั้นแน่ๆ มินิบอกช่วงเวลานั้นเธอไม่ค่อยสะดวกเหมือนกันเพราะแม่มักจะทำเค้กให้เธอเป็นพิเศษแต่แม่จะแกล้งทำเป็นลืมวันเกิดเธอแต่จริงๆแล้วแม่เตรียมทุกอย่างไว้แล้ว พอถึงเที่ยงคืนก็จะมีคนโทรมาอวยพรวันเกิดเธอเยอะแยะเลย ชามิ่งพูดเสริมขึ้นว่าทุกปีบุษบาจะหาวิธีทำให้มินิประหลาดใจ มินิบอกปีนี้แม่ต้องเตรียมเซอร์ไพรส์ไว้แน่ๆเพราะเธอจะอายุครบสิบแปดปี มินิและทุกคนต่างยิ้มอย่างมีความสุขแล้วสีหน้ามินิก็สลดลงเธอบอกหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเธอทะเลาะกับแม่หลายครั้งเธอรู้สึกว่าช่องว่างระหว่างเธอกับแม่กว้างขึ้นแล้วมินิก็ยิ้มอย่างมีความหวังเธอบอกว่าเธอแค่หวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้นในวันเกิดปีนี้ช่องว่างนั่นจะหายไปแล้วมินิก็ไขว้นิ้วชี้กับนิ้วกลางเป็นการขอให้มีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้น ที่บ้านหนุมานบุษบากำลังง่วนอยู่กับการเตรียมวัตถุดิบที่จะใช้ปรุงอาหารเพื่อจัดเลี้ยงลูกน้องหนุมานเธอบ่นพึมพำกับตัวเองตลอดเวลาว่าเธอรู้สึกเหมือนจะลืมอะไรบางอย่างที่สำคัญมากแต่เธอก็นึกไม่ออกเธอทวนรายการวัตถุดิบทุกอย่างซึ่งก็ครบถ้วนแต่ก็ยังมีบางอย่างรบกวนใจเธอทำให้เธอยังคิดว่าเธอต้องลืมบางอย่างไป นาอีมซึ่งนั่งปอกมันฝรั่งก็เตือนบุษบาให้ไปที่ร้านบ้างเป็นเรื่องสำคัญที่บุษบาจะต้องไปกำกับดูแลธุรกิจของตัวเอง บุษบาบอกเธอไปแน่แต่ไม่ใช่ระยะนี้ช่วงนี้เป็นเทศกาลนวราตรีซึ่งเป็นครั้งแรกหลังเธอแต่งงานแล้วเธอก็กำลังถือศีลอดอีกทั้งมีงานบ้านมากมายที่ต้องทำ นาอีมจึงถามว่าแล้วธุรกิจจัดเลี้ยงของบุษบาล่ะ บุษบาบอกนาอีมจัดการได้อยู่แล้วหรือถ้าหากมีปัญหาอะไรก็ปรึกษามินิเพราะมินิเป็นคนจัดการเกี่ยวกับธุรกิจและติดต่อลูกค้าอยู่แล้ว ในส่วนของการทำอาหารก็มีนาอีมกับกัมโมหากมีเมนูใหม่ๆเธอจะแจ้งให้นาอีมรู้ นาอีมจ้องมองหน้าบุษบาบุษบาพูดต่อไปว่าเธอต้องการเวลาหลังแต่งงานอีกทั้งจะมีงานเลี้ยงลูกน้องหนุมานเธอจะต้องทำความสะอาดบ้านและจัดบ้านให้ดูดีนาอีมจ้องมองบุษบาที่กำลังพูดอย่างตื่นเต้นดวงตาเป็นประกายสดใส นาอีมจึงเอ่ยถามว่าบุษบาเป็นแม่บ้านเต็มตัวอีกครั้งแล้วใช่ไหม บุษบายิ้มยังมีความสุขแล้วตอบว่าใช่เธอมีความสุขมากที่หนุมานรักเธอ เป็นครั้งแรกที่เธอได้รับทั้งความรักจากสามีและเพื่อนตอนนี้เธอทำตามที่นาอีมบอกว่าให้เปิดรับความสุขเธอกำลังมีความสุขในฐานะภรรยาและบุษบาก็บอกกับนาอีมต่อไปว่า หากให้เธอพูดตรงๆเธอไม่ได้สนใจร้านแล้วเธอคิดถึงแต่หนุมานเธอมีความสุขที่จะทำทุกอย่างเพื่อเขา เธอไม่ต้องการใครอื่นนอกจากเขามีแค่เธอกับเขาเท่านั้น บุษบาหัวเราะยังมีความสุขขณะที่นาอีมมีสีหน้าหนักใจ กัมโมมาที่สำนักงานคาตริเธอปวดหลังเพราะต้องยืนปรุงอาหารที่ร้านต่อเนื่องนานกัมโมบอกให้คาตรินวดให้เธอหน่อยแต่คาตริที่กำลังง่วนอยู่กับการลงบัญชีไม่สนใจกัมโมจึงเสียงดังใส่คาตริแล้วขู่ว่าจะตัดเงินค่าขนมของเขา ช่วงนี้คาตริไม่มีงานเข้ามาเลยมีเพียงรายได้จากกัมโมที่ได้จากร้านของบุษบาเท่านั้น คาตริหน้าเสียเขายิ้มแย่ๆรีบเดินมานวดให้กัมโมกัมโมพูดกับคาตริว่าบุษบาเห็นเธอเป็นเหมือนคนรับใช้บุษบามัวแต่ยุ่งอยู่กับการแต่งตัวเธอทิ้งภาระเรื่องงานทั้งหมดให้นาอีมกับเธอแต่บุษบาเป็นผู้ตักตวงผลกำไรทั้งหมดเราก็ได้แค่เงินเดือน คาตริจึงเสนอว่าหากบุษบาไม่อยากทำร้านแล้วเราก็ควรจะเซ้งร้านนั้นแล้วกัมโมก็จะมีชีวิตที่สุขสบายหรูหราอย่างบุษบาได้กำไรทั้งหมดก็จะเป็นของเรา กัมโมบอกไม่ง่ายอย่างนั้นแม้บุษบาจะหลงระเริงอยู่กับหนุมานแต่มินิที่ฉลาดแกมโกงก็คอยจับตาดูตลอดรายชื่อลูกค้าและบัญชีก็อยู่กับมินิ คาตริยิ้มเจ้าเล่ห์แล้วพูดว่าหากสายสัมพันธ์ของแม่ลูกคู่นี้ยังแน่นแฟ้นพวกเราก็จะไม่ได้อะไรเลย กัมโมบอกความสัมพันธ์ของแม่ลูกคู่นี้ไม่ต่างจากตะเกียงกับไส้ตะเกียงจะแยกพวกเขาได้อย่างไร คาตริพูดช้าๆด้วยสีหน้าเจ้าเล่ห์ว่าไม่ใช่เราที่จะแยกพวกเขาคนที่จะแยกพวกเขามาถึงแล้ว หนุมานกลับมาบ้านก็เห็นบุษบานั่งพักอยู่ที่ชั้นบนบุษบามีอาการปวดไมเกรนซึ่งอาจเป็นเพราะเธอถือศีลอดในช่วงนวราตรีขณะที่เธอยังไม่ได้เตรียมวัตถุดิบที่จะปรุงอาหารเลย บุษบาร้องไห้ว่าเธอยังไม่ได้จัดเตรียมอะไรเลยมินิก็ไปเรียนหากมินิอยู่คงช่วยเธอได้มากทุกอย่างคงเรียบร้อยไปแล้ว บุษบาเริ่มร้องไห้หนักขึ้นด้วยความวิตกว่าเธอจะทำทุกอย่างพัง หนุมานบอกไม่เป็นไรเขากอดเธอไว้และปลอบเธอเขาบอกไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยเธอไม่สบายจึงทำอาหารไม่ได้ก็แค่เลื่อนไปเลี้ยงพวกเขาวันอื่นก็ได้ บุษบาฟูมฟายบอกไม่ได้หนุมานนัดพวกเขาแล้วจะทำให้หนุมานเสียชื่อ หนุมานบอกงั้นก็แค่หยิบโทรศัพท์มาสั่งอาหารก็จบเรื่องไม่ต้องทำเอง บุษบาแย้งว่าแต่พวกเขามาที่นี่เพื่อจะมาทานอาหารที่เธอเป็นคนปรุงแต่ละร้านก็มีสูตรอาหารของเขารสชาติจะไม่เหมือนกัน หนุมานยิ้มแล้วบอกว่างั้นก็สั่งจากร้านที่ใช้สูตรเดียวกับบุษบาสิก็เธอมีร้านอาหารของตัวเองแล้วจะไปสั่งที่อื่นทำไม หนุมานโอบบุษบาไว้แล้วบอกบุษบากังวลโดยใช่เหตุ ที่ร้าน Patiala Babes นาอิมตะโกนเรียกกัมโมให้รีบมาช่วยงานเมื่อเห็นกัมโมเดินกระเพกกระเพกออกจากสำนักงานคาตริ นาอิมบอกตอนนี้มีออเดอร์ใหม่ กัมโมบอกเธอทำไม่ไหวเธอปวดหลังมากเพื่อให้คาตรินวดหลังให้เมื่อกี้ กัมโมบ่นบุษบาว่าทำตัวเป็นราชินีกัมโมถามนาอีมว่าพวกเราได้อะไรกับการทำงานอย่างหนักเช่นนี้ บุษบาก็แค่ให้เศษเงินพวกเรา นาอีมปรามกัมโมว่าให้หยุดพูดและลงมือทำงาน มินิพรีตมิกกี้เดินผ่านหน้าร้านก็ได้ยินนาอีมกำลังทวนเมนูอาหาร มินิแปลกใจว่าใครสั่งอาหารเหล่านี้เพราะปกติเธอจะเป็นคนรับออเดอร์เองทั้งหมด นาอีมบอกหนุมานเป็นคนสั่งมินิยิ้มแล้วหันไปสบตาเพื่อนๆในใจก็คิดว่าแม่กับหนุมานต้องเตรียมจัดปาร์ตี้ให้เธอแน่ๆกัมโมพูดขึ้นว่าบุษบาเริ่มสั่งให้พวกเราทำอาหารให้เธอทานเองที่บ้านแล้วหรือ กัมโมแค่นยิ้มหันไปมองมินิแล้วบอกว่าบุษบาอาจจะแต่งตั้งให้พวกเราเป็นทาสของเธอก็ได้ นาอีมจึงบอกกัมโมว่าที่บ้านหนุมานจะมีงานเลี้ยงต่างหากล่ะ หัวใจมินิยิ่งพองโตด้วยความดีใจ พวกเขาต้องเตรียมฉลองวันเกิดให้เธอแน่ๆ พรีทบอกมินิว่าเป็นงานเลี้ยงฉลองวันเกิดอายุครบสิบแปดปีของมินิทั้งทีแต่เธอกับมิกกี้กลับมาร่วมงานไม่ได้เพราะแม่ของมินิโกรธพวกเขาสองคน มินิจึงพูดว่าเธอฉลองไม่ได้หากไม่มีพวกเขาเธอมั่นใจว่าแม่ต้องยอมให้เธอชวนเพื่อนมางานด้วยแม้เธอกับแม่จะทะเลาะกันแต่สุดท้ายแม่ก็ต้องการให้เธอมีความสุข พรีทจึงยิ้มออก แต่มิกกี้ยังคงมีสีหน้าเรียบเฉยมินี่จึงบอกให้เชื่อเธอแม่จะทำทุกอย่างเพื่อให้เธอมีความสุขแม่ต้องยอมให้เธอชวนเพื่อนมาร่วมงานแน่ๆมินิกลับมาถึงบ้านก็เห็นหนุมานกำลังสาละวนอยู่กับการจัดเตรียมจานชามเพื่อรับแขกมินิยิ้มแล้วแซงเดินไปถามหนุมานว่าเขากำลังทำอะไรหนุมานบอกเขาเชิญพนักงานและตำรวจที่สถานีให้มาที่นี่มินิพึมพำกับตัวเองว่าหาข้ออ้างได้ดีมินิถามว่าต้องการให้เธอช่วยไหมหนุมานปฏิเสธเขาบอกให้เธออ่านหนังสือเตรียมตัวสอบดีกว่าเขาจะจัดการทุกอย่างเอง มินิถามถึงแม่ หนุมานตอบว่าแม่ไม่สบายเธอปวดหัวนอนพักอยู่ในห้องมินิจึงจะเข้าไปหาแต่หนุมานห้ามไว้เขาอยากให้บุษบาพักผ่อนให้เต็มที่มินิเห็นด้วยก่อนมินิจะเดินขึ้นไปชั้นบนหนุมานบอกตอนเย็นมินิไม่ต้องลงมาทานอาหารเขาจะเอาอาหารไปให้เธอที่ห้อง มินิยิ้มแล้วตอบตกลง มินิพึมพำกับตัวเองขณะเดินขึ้นชั้นบนว่าเป็นข้อแก้ตัวที่ดูดีแม่ปวดหัวลูกน้องหนุมานจะมาที่นี่เธอคิดว่านี่ช่างเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นจริงๆขณะที่มินิอ่านหนังสืออยู่ในห้องก็มีเสียงกดกริ่งประตูบ้านดังขึ้นมินิเหลือบมองนาฬิกาซึ่งบอกเวลาสองทุ่มเธอรู้สึกประหลาดใจเพราะปกติงานฉลองวันเกิดจะเริ่มตอนเที่ยงคืนมินิจึงย่องไปแอบดูว่าใครมาอย่างตื่นเต้น ซึ่งคนที่มาก็คือบรรดาลูกน้องของหนุมานนั่นเองมินิที่แอบดูอยู่รู้สึกตื่นเต้นดีใจที่ทุกคนแวะมาร่วมฉลองวันเกิดกับเธอทุกคนมาพร้อมกล่องของขวัญหนุมานรับของเหล่านั้นไว้มินิดีใจมากที่แม่กระตือรือร้นในการจัดงานให้เธอ จบตอนที่สองร้อยยี่สิบเก้า สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจช่วยกันแชร์ด้วยนะครับหากมีโฆษณาแล้วไม่ยาวจนเกินไปอย่ากดข้ามโฆษณานะครับดูสักครู่ก็ยังดีครับจะได้เป็นแรงใจให้กับทางช่องด้วยนะครับแล้วส่งข้อความมาคุยกันนะครับขอบคุณมากครับ